สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ ร้าน GOMOTOR นะครับ วันนี้ผมมีรถบิ๊กไบค์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรถที่ ตลาดมาก เป็นรถที่ทุกคนนี่ไม่รู้จักไม่ได้นะครับ แล้วเป็นรุ่นที่หลายคนชอบเล่นอยู่เหมือนกันก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Honda CBR 650F นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2017 นะครับ เป็นปี 2017 เป็นโฉม ไฟ LED นะครับ สภาพ รถคันนี้ทางร้านเรา บอกได้เลยว่าเนียนกริบนะครับ รถสภาพเดิมๆครับ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ อย่างผมพามาชมรอบตัวรถนะครับ เป็นสีดำเดิมสนิทนะครับ ของแต่งก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับ ของแต่งเดี๋ยวเรามาดูส่วนข้างบนก่อนนะครับ ของแต่ง นี่ของแต่งก็จะมีเป็นชิวหน้าครับชิวหน้าแต่ง จะครอบ เป็นลายคาร์บอนนะครับ เป็นชิวหน้าแต่ง นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นไฟโฉม LED เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมไฟ LED เนาะอย่างผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ครับ เป็นโฉมไฟ LED ที่สวยไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ ประมาณนี้ครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ทั้งสองข้างเลยเปิดติดทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับ สีเฟรมรถ ตัวถังอะไรยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีอะไรนะครับ เบาะก็เป็นเบาะเดิมๆนะครับ ไม่ขาดไม่ยุ่ยนะครับ ส่วนไฟท้ายเหรอไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายเดิมนะครับ ติดกับตัว ท้ายสั้น ส่วนไฟเลี้ยวด้านหลังก็จะเป็น ติดอยู่ตรงนี้เลย ติดตรง พักเท้าหลังนะครับติดกับพักเท้าหลัง เป็นไฟเลี้ยวแต่งเป็นเขาเรียกว่าตาแมวนะครับ ไฟเลี้ยวตาแมวนะครับ สภาพเครื่อง ก็เดิมๆครับ ไม่มีสึกไม่มีค่าน้ำมันหยดไม่มีรอยรั่วอะไรสักนิดนะครับ สภาพนี่ผมนี่บอกเลยว่า เดิมๆนะครับ กาบหม้อน้ำก็เดิมๆนะครับ รังผึ้งยังดูสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รอบรถ สภาพเดิมๆนะครับ รอบรถก็ จะเน้นใช้งานเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่เน้นแต่งอะไรเยอะนะครับ โซ่สเตอร์ก็ ยัง ใช้งานได้อีกเยอะนะครับ โซ่สเตอร์ ยังใช้งานได้อีกเยอะ สวิงอาร์มก็ยังดูสวยๆครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ทั้งสองด้าน นะครับ ยางนะครับ ยางหน้าหลังเป็นของเดิมจากโรงงานเขาเลยนะครับ ยังใช้งานได้อีกยาว ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ นี่นะครับ ส่วนท่อ เรามาดูท่อ ตัวนี้เป็นท่อแต่งนะครับ ท่อ slip-on ปลายคาร์บอนนะครับ ตัวนี้เป็นงานไทยเราทำนะครับ ผมบอกได้ว่าสวยนะครับ สวยเนียนนะครับ นี่นะครับ เสียงจะดูเพราะๆหล่อๆนะครับ นี่นะครับ จานดิสเบรกปั๊มเบรก อยู่หนึบครับ ผมบอกให้เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ เลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง 19,650 กิโลนะครับ รถปี 2017 ผมถือว่า วิ่งน้อยนะครับ ผมบอกได้เลย ว่าวิ่งน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถ นี่นะครับ สภาพตัวรถเดิมๆนะครับ สภาพตัวรถเดิมๆสีเดิมๆไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วน ผมรับประกันได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียง ท่อรถกัน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึง นี่นะครับ เสียงเดิมของเขานะครับ จะดูสวย เสียงเดิมของเขานะครับ จะดูดุดันนะครับ ผมบอกให้เลย นะครับ ท่อลั่นๆ สภาพนี่เน้นใช้งานนะครับ เครื่องเสียงเครื่องแน่นๆ อะไรแน่นๆหมดเลยนะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยชน อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเบิ้ลเสียงท่อดู ลั่นสะใจมาก ชาวบ้านด่าแน่นอน <laughs> โอเคครับ คันนี้นะครับ เปิดราคาขายอยู่ที่ 189,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถาม ทักได้ที่เพจ Facebook นะครับ เพจโก้มอเตอร์ไซค์สาขาอุบลราชธานีนะครับ หรือจะ add ไลน์แอด มาก็ได้นะครับ @GOMOTOR นะครับ หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะดูคลิปรีวิว YouTube คันอื่นจากร้านเรานะครับ ก็ พิมพ์เข้าไปนะครับโก้มอเตอร์อุบลนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 824-8444 นะครับ โอเค ผมก็ขอฝากคันนี้ด้วยนะครับ กับเจ้า HONDA CBR 650F นะครับ ปี 2017 นะครับ ถ้ามีรีวิวคันไหนอีก เดี๋ยวผมจะพามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมอีกทีนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ